มาลูกมามามาเข้ามาเข้ามากินในนี้
แกะนี่มัน hardcore จริงๆ
hardcore แกะ
ไปกิน
โอ้ยมันลากไปแล้วอ่ะ
แกเหยียบเท้า
มันลากไปเลยแล้วอายมันให้มันเลย
เอาใหม่ได้เจ๊
เขาให้แล้วเร็ว
ลูกอาย่าลงต่ำๆนะคะย่าลงต่ำๆค่ะ ลูกค้าท่านไหนขี่ม้าคะ
เมื่อกี้มันจะยืนสองขา
เจ้านะคะลูกค้าท่านไหนขี่ม้าคะ มีไหมคะ
ไม่มีผลเนี่ย คือมันโดนตัดไปแล้วหรือ
จ้ะขี่ได้จ้ะลูกค้าท่านไหนคะขี่ม้าไหมจ๊ะขี่ม้าเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไอ้น้องใช้บัตรไหน
อ๋อมันท้อง